มาแล้ว ขณะนี้ กลาดิโอเป็นตัวนำเจ๊ขอมาเป็นตัวที่สองซิลิอุสเป็นตัวที่สาม ถัดไปเป็นน้องพลอยและเงินชัยวงศ์ ที่ไปสามเจ๊ขอมาผ่านมาเป็นตัวนำแล้วกลาดิโอเป็นตัวที่สองซิลิอุสเป็นตัวที่สาม กลาดิโอเป็นตัวนำคู่กับเจ๊ขอมาซิลิอุสเป็นตัวที่สามถัดไปน้องพลอยและเงินชัยวงศ์ ไปสิบอกทางตรงกลาดิโอเป็นตัวนำกลาดิโอเป็นตัวนำซิลิอุสเป็นตัวที่สองเจ๊ขอมาเป็นตัวที่สามกลาดิโอเป็นตัวนำคู่กับซิลิอุสกลาดิโอเป็นตัวนำคู่กับซิลิอุสเจ๊ขอมาเป็นตัวที่สามกลาดิโอเป็นตัวนำซิลิอุสเป็นตัวที่สองเจ๊ขอมาเป็นตัวที่สาม ผลการแข่งเที่ยวที่สาม กลาดิโอหมายเลขสองชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาที สองจุดห้าเจ็ด วินาที ซิลิอุสหมายเลขหนึ่งชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาที สามจุดสามหนึ่ง วินาที เจ๊ขอมาหมายเลขสี่ชนะที่สามเวลาวิ่ง หนึ่งนาที สี่จุดศูนย์สาม วินาที กลาดิโอหมายเลขสองชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาที สองจุดห้าเจ็ด วินาที ซิลิอุสหมายเลขหนึ่งชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาที สามจุดสามหนึ่ง วินาที เจ๊ขอมาหมายเลขสี่ชนะที่สามเวลาวิ่ง หนึ่งนาที สี่จุดศูนย์สาม วินาทีครับ